โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะ ว่ามีกิจกรรมไหนอัปเดตใหม่เข้ามาบ้าง ตอนนี้ก็มาดูห้องทำงานเราก่อน <laughs> อ่าหยอกหยอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้ากิจกรรมกันนะ <laughs> โอเคไป ว้าวนี่เรียนหน้า <laughs> น่ารักเนอะ โอเค อันนี้ก็เป็น เอ่อ เอ่อ เรียกว่าอะไร skin ใหม่ของอารัมที่เพิ่งเข้ามานะ ใครสนใจก็ไปดูคลิปในช่องเราได้นะ เราทำรีวิวไปแล้ว พร้อมสุ่มกล่องเราก็ทำไปด้วยนะ เผื่อใครอยากดูนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมถัดไปแล้วกันเนาะ อือฮึ อ่า แต่ว่าเราว่าอันนี้น่าสนใจมากเลย แจกฟรีฮีโร่ฉลองครบห้าปี ก็มีเบกต้า เพน ยิปเน็ต โจ๊กเกอร์ แล้วก็เดียทั้งหมด ห้า ฮีโร่เนาะ ทำภารกิจเลือกฟรี หนึ่ง ฮีโร่ ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาถึง ยี่สิบสี่ ตุลานี้นะ แค่ สี่ วัน เอ้ย แค่ ห้า วันนี้เท่านั้นนะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะ <laughs> จะได้รับฮีโร่ฟรีที่ยังไม่มีกัน อันนี้พอคลิกเข้ามาก็เป็น อ่า ก็จะได้รับ น่าจะเป็นต่อวันปะ จำนวนในการเข้าร่วม ห้าวีห้า หรือจะอันดับ หนึ่ง ครั้ง ก็อาจจะแบบสะสมเหรียญเนาะ เดี๋ยวทำภารกิจสะสมเหรียญแลกรับฮีโร่ฟรี เราต้องดูต่อไปนะว่าต้อง ใช้กี่เหรียญ อ่า ก็คือต้องได้สอง สองเหรียญก็จะได้เป็นเพชรใช่ปะ พอสามเหรียญก็ได้เป็นฮีโร่เนี่ย <laughs> โอ้โห ก็ฮีโร่ก็อย่างที่บอกไปก็มีห้าตัวนะ หรือเป็นลูกแก้ว ลูก ลูกแก้ว ลูกแก้วสามลูกนะ ใครสนใจก็ลองมาทำกิจกรรมนี้กันได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่ง่าย ไม่ยากหรอกมั้งสำหรับกิจกรรมนี้ แค่มาเล่น <laughs> แค่มาเล่นเนาะ ก็โอเคแหละสำหรับเกมนี้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็แจกไม่หยุดเหมือนกัน ทำภารกิจรับ limited ฟรี โอ้ skin limited ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะ ใครสนใจก็มาดูกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้ โอ้ แต่น่าสนใจนะ ทำไมรู้สึกเขาแจกเยอะๆ ฉลองครบห้าปีแล้วเนี่ย <laughs> ก็เนาะ ก็มีทั้งคลิกซี่ มีเทน มีซิล มี ซูก้า แล้วก็มี เอ่อ เอเรนดอร์เนาะ ก็ทั้งหมด ห้า skin ป่ะที่เขาโชว์ แต่น่าจะมีแค่ห้ามั้ง เดี๋ยวไปดูในหน้ากิจกรรมทิ้งว่ามีตัวไหนอีกเนาะ แจกไม่หยุดชุดไม่อยู่จริง <laughs> โอ้โห ก็คือ login สะสมก็ได้ สามสิบ แล้วอะ แล้วก็ login สะสมอีกก็ได้อีก สามสิบ เข้าร่วมได้อีกเนาะ โอ้โห อ๋อ รูปโปรไฟล์เนาะ มีอะไรอีก อือหือ มีกล่อง rune แล้วก็มีแท่งไอดอล แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ อ่า เอฟเฟกต์เมโลดี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีโมจิเจ็ดวัน อ่าฮะ ลูกแก้ว อะไรอีก อันนี้ก็เป็นตาอัญเชิญรูปโปรไฟล์ โอเค แล้วก็อันนี้เป็น อ่า อันนี้มี skin เนาะ มีหนึ่ง นี่มีห้า น่าจะห้า skin พอๆกับที่เขาอธิบายอยู่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มอีกไหม อือฮึ อันนี้กิจกรรมเช็คชื่อน่าจะไม่ลืมกันทุกคน เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เหมือนเราเห็นแบบแบบตรงมุมขวา ชึบ นี่ไง กล่อง skin สุดแกร่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปอง <laughs> ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่ครอบครอง ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ด skin เนาะ ก็หากมีแล้วจะได้รับเป็นเพชรแทน ใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้ ก็เป็นกิจกรรมการันตี กล่องที่การันตีได้ skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็มีเจ็ดตัวแล้วก็เพชรสองร้อย โอเค แสดงว่าถ้าไม่ ถ้าไม่มีก็เป็นเพชรสองร้อยเนาะ ก็มีคีล่า อือหือ แล้วก็มีซานิส อือหือ แล้วก็มีอเลสเตอร์ อ่า แล้วก็แอสทริก อือหือ แล้วก็มี อ่า มากังก้า ว้าว เป็น skin ระดับ legend เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นทาร่าเนาะ อันนี้ก็ legend เหมือนกัน ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็ลินดิส โอ้ แล้วก็เพชรสองร้อยเม็ด โห ก็น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าร้านค้าอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวกดออกตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปที่หน้าร้านค้า อ๋อ เอ้ย มันมีนี่ด้วย เป็นกล่องสุ่มเนาะ กล่องสุ่มสุดแกร่ง แล้วก็นี่เป็นกล่องสุ่ม ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่ง skin ถาวร ก็มีเจ็ด skin เนาะ แล้วก็ถ้าแล้วมันก็จะมีเป็นชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin หรือเพชร เอ่อ แล้วก็มาที่โอกาสการออกเนาะ โอกาสออก skin ถาวรอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชร หกสิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยก็จะซื้อแล้วก็ลุ้นไปเลยว่าจะได้ skin หรือได้เป็นเพชรแทน ใครสนใจก็ลองมาเล่นๆดูกันได้นะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามีฮีโร่ตัวไหนกันบ้าง ไปไปดูกัน
What a cute bear, isn't it?
Fight to I fight for honor.
<laughs> Don't you just love it when things fall apart?
This girl plays hardball.
Ethics, schmethics.
With great hammers come great responsibility.
The sorrow never ends.
โอเค ก็เท่าที่ดูเนาะเจ็ด skin ที่ผ่านมาก็มีทั้งระดับ legend และระดับ limited ก็แล้วแต่ดวงแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเรามาลองอันนี้เป็นกล่องสุ่มเนาะก็สุ่มว่าจะได้ skin ไหมก็เปิดเพื่อรับหนึ่ง skin ถาวรเนาะชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin หรือเพชรโอกาสออก skin ถาวรอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชรอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโอกาสออกก็ skin ก็ออกค่อนข้างยากเลยก็มีเจ็ด skin ที่ว่าไปแล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปชิ้นส่วน skin ทั่วไปเพชรสิบเม็ดแล้วก็เพชรยี่สิบเม็ดเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอ่าอันนี้ให้ทุกคนดูกันเนาะโอเคก็ถ้าสุ่มร้อยกล่องก็เก้าร้อยคูปองเนาะเราว่าจะสุ่มสักเออสักเก้าแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูกันว่าจะออก skin เปล่า <laughs> โอเคซื้อสำเร็จแล้วนะเดี๋ยวลุ้นกันจะได้ไหมนะได้ skin ไหมนะเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ๋อแต่เขาการันตีไม่ซ้ำแล้วนี่ใช่ปะ <laughs> เกลือ กิจกรรมเกลือประจำวันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปลองสุ่มวันนี้เอ้ยลองสุ่มว่าอีกกล่องหนึ่งมันได้ skin แน่ๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเรามาดูกันว่าจะได้ skin อะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ skin อะไรนี่ก็มีเจ็ด skin เหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยวมาซื้อแล้วลองเลยพร้อมกันเนาะมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูปองอ่าซื้อสำเร็จแล้ว skin สุดแกร่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ลินดิสรู้สึกอันนี้เป็น limited อ่ะไม่ใช่ legend <laughs> ถ้าจำไม่ผิดโอ้ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารีวิว skin ที่เรามีให้ทุกคนดูแล้วกันแล้วเผื่อเป็นช่องทางในการตัดสินใจอีกช่องทางหนึ่งว่าจะซื้อกล่องนี้ดีไหมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรีวิว skin ให้ทุกคนดูกันป่ะโอเคก็มาที่ตัวแรกเลยเนาะสำหรับตัวคีร่า <laughs> ส่วนตัวชอบมากเลยนะ skin อันนี้เท่มากเลยเป็นระดับ legend โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในการทดลองกันเนาะว่า skin นี้เป็นไงป่ะนี่ให้มาเริ่มดูที่ท่า warp <laughs> ดูท่า warp ก็ไม่ไม่มีอะไรนะ ปกติท่า warp เฉยๆ <laughs> เดี๋ยวมาดู skill เราชอบ skill มาก โอเค มาดู skill ต่างๆกัน <laughs> นี่แน่ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดู skill อันนี้เป็น skill หนึ่งเนาะกระโดดเข้าไปเห็นไหมสวยปะแล้วข้างบนเป็นปลากระเบน <laughs> อ่าเมื่อกี้มองทันว่าเป็น skill อันนี้ skill หนึ่งเนาะ อันนี้ skill สองนี่สวยปะ <laughs> แอบชอบ <laughs> นี่วิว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  <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับ skin ของคีร่าเนาะเดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกัน นี่เนี่ย นี่ นี่ เย่ ปัง <laughs> นี่นี่นี่เนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของคีร่า <laughs> โอเคอันละคีร่าก็จบไปแล้วเนาะต่อไปเป็นของอเลสเตอร์ อันนี้ก็เท่เหมือนกัน ภูมิใจนำเสนออ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกัน ฮึบโอเคเดี๋ยวมาดูที่ท่า warp ถ้าจำไม่ผิดท่า warp ไม่มีอะไรนะ อ่าไม่มีอะไรจริงด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูที่ skill ต่างๆกันแล้วกันเนาะ ฮึบมา อันนี้ skill หนึ่ง เท่นะเราว่าเนี่ยเท่อยู่ นี่แหละ <laughs> นี่แหละ นี่แหละ เอาตินี่ขังตึงตึงตึงโอ๊ย เกือบแล้ว <laughs> โอ้ยวิ่งช้าไปหน่อยหนึ่ง โอเค เย่ก็ <laughs> สำหรับอเลสเตอร์ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นมากังก้าเนาะก็เป็นหนึ่ง skin ที่เราชอบเหมือนกันน่ารักดี <laughs> เท่อะ นี่แน่เห็นว่าน่ารักปะ <laughs> เดี๋ยวดู skill นะ skill ก็น่ารัก อ่ะเดี๋ยวดูท่า warp ก่อนแล้วกันถ้าจะไม่ผิดไม่มีอะไรเหมือนกันนะ <laughs> โอเคแต่เรารู้สึกว่าเอฟเฟกต์ warp นี้มันเล่นใหญ่ไปปะ <laughs> มันดูเวอร์อะ เวอร์สุดๆไปเลยโอเคเดี๋ยวมาดู skill ต่างๆกันของมากังก้านะ นี่น่ารักปะปลาไปเป็นหลุมแมวอันนี้เป็นปลากระเบน น่ารัก <laughs> น่ารักเอ็นดู ดู ulti นะ ulti เหมือนเป็นปลาอยู่รอบๆปะเธอรู้สึกเนี่ยดู <laughs> เนี่ยน่ารักดีนะ มากังก้าเนี่ยเป็นปลาเล็กๆ <laughs> อยู่เป็นปลากระเบนแล้วก็เป็นแอ่งแมวโอเคสำหรับมากังก้าก็ประมาณนี้เปล่าเราไปดู skill ต่อเอ้ย skin ต่อไปกัน <laughs> โอเคสำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นของทาร่า <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่เราชอบเหมือนกันเดี๋ยวมาดูนะว่าใน gameplay เป็นไง <laughs> โอเคถ้าอย่างแมนเราชอบมาก <laughs> อ่าดูที่ท่า warp ก็ไม่มีอะไรเนาะยืนเท่ๆไป <laughs> กับ backdrop ด้านหลัง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูนี่ skill หนึ่ง skill สอง skill นี่ skill หนึ่งคือเห็นปะเท่ปะ <laughs> รู้สึกท่ามันดูรุนแรงมากเลย เอฟเฟกต์มันดูปังอะ <laughs> ใช่ปะ นี่แน่นี่แน่ ชอบตัวนี้มากเลยอะจริงๆ แต่ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ช่วงนี้ติดอารัม <laughs> โคตรโกงอะดูดิพอ ulti แล้วเลือดแทบไม่ลดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวก็ฟื้นกลับแหละนิดนึง ดูดิ เลือดเกือบเต็มหลอดอะโคตรโหด โคตรโกง แต่ skill มันแบบมันรุนแรงจริง <laughs> เดี๋ยวลองใหม่ทำไม อีแน่ ปัก <laughs> อ่ะปักตีตีตี <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับสำหรับทาร่าก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดู skin สุดท้ายกัน ที่เพิ่งได้มาใหม่วันนี้เลย <laughs> ปักปัก โอเค ต่อมาก็เป็นตัวของลินดิสเนาะเราจำไม่ได้ว่าอันเนี้ยเหมือนมีโปรโมชั่นมันราคาถูกกว่านี้ป่ะเราจำไม่ผิด <laughs> รู้สึกแอบเสียตังค์เยอะกว่านะสำหรับ skin อันนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดู gameplay ดีกว่า อันนี้เราก็ไม่รู้กัน skin เป็นไงนะ เอ้ย skill เป็นไงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูท่า warp กัน แต่น่าจะไม่มีอะไรป่ะ มันเป็นระดับ อ่าท่าวิ่งก็ น่าจะเหมือนเดิมนะ มันก็คือเหมือนตัวปกติน่าจะเปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า skill ต่างๆ จะเป็นยังไง <laughs> เราก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งด้วยนะ วิ่งช้าจัง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ฮึบ อ๋อน่าจะไม่มีอะไรเนาะ โจมตี skin ก็ธรรมดา <laughs> โอเค แต่ชุดสวยดี เออ ต้องคิดยังไงให้เราไม่ขาดทุนอ๋อชุดสวยดีนะ ชุดน่าจะแพง <laughs> โอเคเนาะก็สวยดีนะ นี่ถ้าวิ่งก็โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง นารูโตะสุด <laughs> นี่เน่ นี่เน่ <laughs> อ่าไหนลองจัดการเทรนสักรอบสิ โชว์โชว์โชว์วิ่งวิ่งวิ่งปาดกึกกึกกึก กึกกึก โอเค ก็มันเป็น passive เนาะ ถ้าตีครบสามครั้งก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม skill สองก็วางเหมือนวางระเบิดเนาะ ส่วน skill สาม ultimate ก็คือแบบ พุ่งเป็นทิศทางที่เลือกแล้วก็จะเหมือนโจมตีอัตโนมัติ โอเคครับสำหรับ skin ลินดิสก็น่าจะประมาณนี้เนาะ <laughs> ทุกคนคิดไงบ้างอะว่า skin ไหนคุ้มค่า <laughs> ถ้าได้มาถึงจะคุ้มก็เม้นบอกกันได้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ <laughs> สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ